สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อนจะมาพบกับ เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ พี่อ้อนจะพาทำขนมชั้นนะคะ ทำขนมชั้นสีแดงค่ะ พี่อ้อนจะพาไปอบ ควันเทียนให้หอมด้วยนะคะ มีสูตรเขียนบอกตามนี้นะคะ แล้วพี่อ้อนจะลงสูตรไว้ใต้คลิปอีกทีค่ะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากด้วยนะคะ ติดตามและทำตามพี่อ้อนตามนี้นะคะ ถ้าทำตามนี้รับรองว่าได้ขนมชั้นอร่อยแน่นอนค่ะ เรามาอบควันเทียนกันนะคะ พี่อ้อนจะทำคลิป อบควันเทียนไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ จะบอกรายละเอียดในเลยนะคะ เราเทแป้งทั้งสามชนิด ลงไปอบพร้อมกันค่ะ มีแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ข้าวจ้า แป้งข้าวเจ้า แป้งมันค่ะ จุดเทียนนะคะ ถ้าอยากให้มีควันเยอะ เราก็จุดไฟไหม้ให้นานหน่อยนะคะ อันนี้พี่อ้อนจะอบ สามสิบนาทีค่ะ ใครจะอบถึงหนึ่งคืนก็ได้นะคะ แต่สามสิบนาทีนี่เป็นอย่างน้อยนะคะ เรามาละลายกะทิกันต่อนะคะ ขณะที่เรารอแป้งที่เราอบควันเทียน เรามาละลายละลายกะทิกับน้ำตาลนะคะ ละลายกะทินี่ไม่ต้องให้ เดือดมากนะคะ แค่ให้น้ำตาลละลายแล้วเราก็ ใช้กะทิขณะที่อุ่นๆนะคะ มันมีผลดีกับแป้งค่ะ แป้งนี้จะได้เหนียวและใสนะคะ นิ่มเวลาอยู่ในอากาศเย็นนะคะ แป้งก็จะไม่แข็ง เทคนิคง่ายๆเองนะคะ คือ ต้องใช้กะทิอุ่น นวดแป้งเท่านั้นนะคะ เวลาเรานวดแป้งเราค่อยๆใส่ ทีละกระบวยนะคะ เพราะจะทำให้แป้งเข้ากันได้ดีค่ะ เรานวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ แรกๆแป้งเราก็จะเหมือนทรายหยาบๆก่อนนะคะ เวลาในการใช้นวดนี่พี่อ้อนใช้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ นวดตามนี้นะคะ รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนค่ะ เนื้อขนมเหนียวและใสนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็เช็คแป้งไปเรื่อยๆ เมื่อแป้งเราเริ่มเหลวนะคะ เราก็ลองจับยืดดูค่ะ มันจะยืดเกาะกันเหนียวมากเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเอาน้ำกะทิ ที่เหลือละลายแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ละลายจนแป้งเหลวไปเรื่อยๆนะคะ ที่กำลังนวดอยู่พี่อ้อนใช้หัวกะทินวดนะคะ เห็นแป้งจะเหลวแล้วก็จับกันเป็นเส้นค่ะ แป้งจะไม่หลุดจากกัน เช็คไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคการทำหางกะทิของพี่อ้อนคือเราเอากะทิหนึ่งส่วนสี่ของในกล่องนะคะ เราเอามาผสมกับน้ำอุ่นค่ะ เพราะเราใช้กะทิกล่องเราจะไม่มีหางกะทิ ตามที่สูตรที่พี่อ้อนเขียนนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองไทยนะคะ เราซื้อทั้ง หัวกะทิสดได้ หางกะทิสดได้ เราก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้คือพี่อ้อนใช้กะทิกล่องค่ะ หลังจากที่เรา นวดกับ หัวกะทิเสร็จแล้ว เราก็เอาหางกะทินะคะ มา ค่อยๆคนทีหลัง แล้วก็เอามือนวดไปนะคะ จากหลังที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็เอา สองส่วนมาแบ่ง เอ้ย ในหนึ่งส่วนค่ะ มาแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เราจะได้ปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ การต้มน้ำให้เดือดนี้น้ำที่ใช้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้เกินครึ่งหม้อมานิดนึง เพื่อไอน้ำจะได้ไม่ร้อนมากในการนึ่งนะคะ เนื้อขนมจะได้สวยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งต่อชั้นนะคะ ชั้นแรกใช้เวลา ห้า นาทีค่ะ ชั้นต่อต่อไปก็ใช้ เจ็ด นาทีนะคะ ฝาหม้อเราต้องใช้ผ้าปิดฝาหม้อด้วยนะคะ เพราะกันไอน้ำนะคะ กันไอน้ำหยดลงขนม เรานึ่งชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลา ห้า นาทีเราก็นึ่งสีแดงสลับกันไปนะคะ ใส่ชั้นหนาบางตามความเหมาะสมค่ะ พี่อ้อนใช้ถ้วยแบบนี้นึ่ง พี่อ้อนกะตามความเหมาะสมเอานะคะ ถ้าเรานึ่งใส่ถาดใหญ่เราก็จะใช้อัตราส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จจากชั้นที่สองแล้วค่ะ เราก็มานึ่งกันชั้นที่สามต่อไปนะคะ โดยใช้สีขาวค่ะ ชั้นสอง ชั้นสาม ใช้เวลานึ่งประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ เราจะใส่สลับกันแบบนี้จนกว่าเราจะใส่ชั้นเต็มถ้วยที่นึ่งนะคะ แต่ที่พี่ทำนี่จะไม่ถึงเก้าชั้นนะคะ จะได้ประมาณ หกเจ็ด ชั้นค่ะ เรามานึ่งในชั้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ ชั้นสุดท้ายนี้เราเติมสีแดงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อโชว์หน้ามันค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ เอ่อ สิบสองถึง สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้รูปหัวใจคือมีขนาดใหญ่และความสูงมันเยอะฝ่านะคะ พี่อ้อนก็นึ่งต่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับขนมชั้นสีแดง สีแดงทับทิมสยามนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ รับรองในความอร่อยค่ะ เนื้อเหนียวนุ่ม ไม่แข็งนะคะ กะทิก็กำลังมันพอดีค่ะ หวานมันพอดีค่ะ ขอบคุณในการติดตาม รับชมวิดีโอจนตลอดคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เขียนคอมเมนต์ใต้ล่างของพี่อ้อนนะคะ พี่อ้อนจะไปตอบให้นะคะถ้าคลิปนี้ดีก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม เพื่อจะได้ชมคลิปของพี่อ้อนต่อไปนะคะ พี่อ้อนจะได้หาสูตรอาหารสูตรขนมสูตรเค้กอะไรอร่อยอร่อยมาทำและให้ท่านได้เรียนรู้ค่ะพอแกะออกมาแล้วก็สวยนะคะ เนื้อใสกิ๊กเลยค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ